สวัสดีค่ะทุกคน เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเก่านะคะที่เราทำไปแล้วนะตอนที่ 4 นะคะ อย่าลืมไปกดถูกใจเพจผู้แปลด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเราด้วยนะ เราไปรับชมกันเลย เลทิเซียกำลังเจอกับปัญหา เลทิเซีย จนถึงตอนนี้ก็พยายามให้รู้ท่านลิชกับนางเอกดำเนินต่อไปอยู่หรอก แต่ไม่คิดว่าจะได้ผลลัพธ์ที่ตรงกันข้ามซะนี่ ถ้าเกิดสองคนไม่ได้อยู่ด้วยกันขืนปล่อยไว้อย่างนี้ ฉันที่เป็นคู่มั่นก็ไม่อยากจะคิด ชาติก่อนของเลทิเซียการก้าวข้ามความฝันเป็นระเบิดของโอตาคุวัยย่าง 30 แต่ว่าฉันจะมีความสุขยิ่งถ้าได้ยกเลิกงานมั่นอย่างสันติ และเฝ้ามอง happy life ของโอชิ พระเจ้าขาทำไมถึงไม่ได้ผลละเจ้าคะ เงยหน้าซะ โอ้ my god พระเจ้าปรากฏตัว สำหรับฉัน ความสุขของคุณคือที่สุด ได้โปรดให้ความสำคัญกับความรู้สึกของตัวเองด้วยเถอะค่ะ นั่นคือความสุขของฉันในฐานะองครักษ์ค่ะ เลทิเซีย ไหว้ฉันทำไม ฝ่าบาทลิชมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เมื่อกี้นี้ เฮ้ ความคิดฟุ้งซ่านกับความเป็นจริงสับสนไปหมดแล้ว ขออภัยเพคะ ต้องเป็นเลทิเซียตามปกติ ช่างมันเถอะ มานั่งข้างๆฉันสิ เพคะ ในช่วงพักกลางวันเขามักจะใช้เวลากับเจ้าชายองค์อื่นเสมอ ทั้งอย่างนั้นทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ หรือว่าที่บังอาจหลบหน้าจะความแตกแล้ว ไม่ใช่แค่พักกลางวัน แต่ตอนไปกลับโรงเรียนก็พยายามเลี่ยงให้มากที่สุด มีใครชี้มาหรอ หรือว่าฉันหลบโจ่งแจ้งเกินไป พักนี้ ช่วงกลางวันดูเหมือนจะใช้เวลาอยู่ที่นี่สินะ เพคะ จริงๆด้วย แต่ต้องขออภัยด้วยมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเพคะ เพื่อให้แผนการดำเนินต่อไปเลยต้องอยู่ห่างจากท่านริส จะพูดออกไปอย่างนั้นก็ไม่ได้ด้วยสิ เปล่า มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วไม่มีกฎซะหน่อยอย่าเสียใจเลย เอ๊ะ จะดีเหรอคะ ไม่เป็นไร ถ้ามีธุระก็เรียกได้ นอกนั้นเธอใช้เวลาอย่างอิสระน่ะดีแล้ว ค่อยยังชั่ว แต่ว่าถ้าไม่ได้ตั้งใจมาตำหนิ แล้วมันอะไรล่ะ เธอมีอะไรสำคัญมากกว่าฉันอีกเหรอ แล้วมีสิ่งไหนสำคัญมากกว่าฝ่าบาทเหรอเพคะ ไม่ใช่เหรอ เธอเลือกใช้เวลาอยู่กับคนอื่นที่นี่มากกว่าอยู่ข้างๆฉัน มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอกเหรอ หรือว่า อุตส่าห์มาที่นี่เพื่อถาม ฉันไม่ได้จะมาโทษอะไรเธอ ที่ผ่านมาเธออยู่ข้างฉันไม่เคยห่าง ก็เลยไม่คาดคิดมาก่อนน่ะ งี้นี่เองก่อนที่ความจำชาติก่อนจะกลับมาฉันเป็นนางร้ายที่คอยอยู่ข้างๆท่านลิสเสมอ จะอธิบายยังไงไม่ให้ขัดแย้งดีล่ะ ที่พูดมาก็อาจจะใช่เพคะ ดิฉันได้มีเพื่อนใหม่พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของฝ่าบาทอยู่เสมอ ฉันเหรอ เรื่องของฝ่าบาทกับองค์ชายองค์อื่นคุยกันอย่างสนุกสนานเลยล่ะเพคะ แน่นอนว่าเพื่อนสนิทคนนี้อยากสนิทกับท่านเลอาและคนอื่นๆด้วย แต่ก็ทราบจุดยืนสถานะของท่านทั้งหลาย โลกนี้คือโลกของเกมจีบหนุ่มความรักทั้งหก โลกที่มี6อาณาจักรที่ประกอบด้วยธาตุทั้งหก แสง ความมืด ไฟ น้ำ ดิน ลม เลทิเซีย ผู้ควบคุมธาตุทั้งหกอาณาจักรจะต้องร่วมมือกัน ความขัดแย้งระหว่างอาณาจักรจะทำให้โลกหมุนวน กระทบกับอาณาจักรซึ่งเป็นเรื่องที่โง่เขลา แต่ว่าสุดท้ายแล้วอาณาจักรอื่นก็ยังเป็นอาณาจักรอย่าลืมซะล่ะ ถ้าเกิด balance นั้นหายไป มันจะเกิดอะไรขึ้น เราคบกันด้วยความจริงใจไม่เคยมองข้ามตัวตนของกันและกัน ฝ่าบาทก็เป็นเช่นนั้นโดยที่ไม่รู้ตัวเหมือนกันใช่ไหมเพคะ ก็ทำนองนั้น อนาคตที่ฉันอยากหลีกเลี่ยง คือการกลายเป็นเจ้าหญิง ถึงตอนนี้จะยังละทิ้งหน้าที่คู่หมั้นไม่ได้ ก่อนที่จะถึงเวลายกเลิกงานหมั้นอย่างสันติ ฉันจะต้องทำหน้าที่ให้ดี ก็เลยพูดคุยได้อย่างตรงไปตรงมา ไม่ต้องผูกมัดด้วยสถานะหรือตำแหน่ง หรือที่เรียกกันว่า Girl Talk เพคะ Girl Talk มันคืออะไร ยกตัวอย่างนะเพคะ ถึงฝ่าบาทใส่ชุดสีขาวอยู่เป็นประจำจะดูดีอยู่แล้วก็เถอะ คิดว่าลองเป็นสีดำดูบ้างน่าจะยอดเยี่ยมและงดงามมากแน่ๆเพคะ Black เพิ่มเสน่ห์เป็น2เท่า ถึงจะไม่เคยเห็นฝ่าบาททานของหวานมาก่อน ก็อยากจะเห็นกระโจนใส่ขนมดูสักครั้ง อยากจะเห็นใบหน้าตอนฝ่าบาทงีบหลับที่ไหนสักแห่งด้วยล่ะเพคะ อย่างนี้นี่เอง ต้องขออภัยด้วยเพคะ ไม่ได้ตั้งใจจะพูดต่อหน้าเจ้าตัวเลย ตอบตรงเกิน มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวช่วยลืมๆไปเถอะเพคะ สำนึกผิด ไม่ต้องอายไปหรอก ออกจะน่าสนใจด้วยซ้ำ ได้โปรดอย่าจริงจังนักเลยเพคะ มันเป็นแค่ Girl Talk แต่ว่า นั่นคือใจจริงที่ไม่ได้แอบซ่อนใช่ไหม เป็นเพราะเรื่องนั้นหรือเปล่าที่ทำให้เธอเปลี่ยนไปทีละน้อย เปลี่ยนไป ก็จริงที่ความทรงจำชาติก่อนกลับมา จนถึงตอนนี้ฉันพยายามทำตัวให้เหมือนเลทิเซียคนเดิมในสายตาคนอื่น อย่างน้อยก็ไม่ควรเปลี่ยนในสายตาของฝ่าบาทลิช อย่างนี้ก็ดีแล้ว ได้ฟังอะไรแปลกๆด้วย ยิ่งกว่านั้นคนที่รอยังไม่มาอีกหรอ เช้ากว่าปกติมากจริงๆเพคะ กุหลาบที่นี่สวยดีนะ เพคะ แถมยังล้อมเป็นรั้วเหมือนสวนลับเลยเพคะ จริงสิ สีเดียวกับผมของเธอเลยนี่นา เอาออกให้ด้วย ขอพระทัยเพคะ เอ๊ะ ความปรารถนาของเธอเป็นจริงหนึ่งอย่างแล้วนะ คนที่รอมาถึงแล้วก็ปลุกด้วยล่ะ ความปรารถนา อะ ไม่จริงน่าที่ฉันบอกว่าอยากเห็นใบหน้าตอนงีบหลับน่ะเหรอ แย่แล้ว โอชิ โอชินอน โอชินอนอยู่บนตักฉัน ความละเอียดคมชัดระดับสูงแบบซูม จำนวนพิกเซลคนละชั้นเลย ผิวพรรณละเอียดเกินไปแล้ว ใบหน้าดูไร้เดียงสานิดหน่อย แต่ว่าลูกกระเดือกสมกับเป็นผู้ชาย ริมฝีปากเผยออกเล็กน้อยดูมีเสน่ห์ อะ ไม่ได้สิ ใจร่มๆ ใบหน้าตอนหลับของโอชิฟินเกินต้าน 5 นาทีต่อมา สิ่งนี้ควรจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ภายใต้การรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดน่าจะดี อาฮะ ขอโทษนะ ตักฉันถึงจะน่าอายแต่ก็ได้เห็นโอชิ แบบนี้มัน อย่างกับเป็นนางเอกเลยนี่นา ใช่แล้ว นี่เป็นเหตุการณ์ในอีเวนต์ ถึงฉากจะแตกต่าง เดิมทีท่านลิสจะแสดงท่าทางไร้การป้องกันเช่นนี้ต่อหน้ารักครั้งแรกอย่างนางเอกมารีน่า ในเกมท่านลิสที่ไม่สบายเพื่อไม่ให้ใครรู้จึงได้ไปที่เรือนกระจกเพียงลำพังที่นั่นเขาได้เจอกับมารีน่าโดยบังเอิญ ฉันจะให้คุณยืมตัก เพราะฉะนั้นได้โปรดพักผ่อนเถอะค่ะ ไม่ต้องห่วงว่าใครจะมาเห็นไม่มีใครเข้ามาหรอกค่ะ ฉันจะคอยเฝ้าให้ และแล้วลิชก็ยอมแพ้เขาประทับใจนางเอกที่เป็นห่วงตัวเขา เป็นครั้งแรกที่แสดงความอ่อนแอต่อหน้าคนอื่น ในเกมฉันเป็นเพียงแค่คนที่ต้องแต่งงานทางการเมือง ท่านลิชไม่มีทางแสดงด้านนี้ให้เห็น การกระทำจนถึงตอนนี้ของมารีน่าดูเหมือนว่ากำลังตามจีบท่านลิช ฉันได้สัมผัสประสบการณ์ที่ตัวเอกควรได้รับ ถ้าเกิดว่าไม่มีใครตกหลุมรักเธอสักคนเลยล่ะก็ โลกของโอโตเมะเกมจะพังทลายลงหรือเปล่า เลทิเซีย นี่เป็นอะไรไปไหวหรือเปล่า เลทิเซีย ขอโทษด้วยค่ะ พอดีอาจารย์ใช้ให้ทำงานจนเลยเวลาเอาป่านนี้ ฝ่าบาทลิช ขออภัยไม่ทราบว่าท่านอยู่ตรงนี้ ช่างเถอะ เงยหน้าได้แล้ว เธอคือคนที่พักนี้อยู่กับเลทิเซียสินะ เพคะ เลทิเซียดูมีอาการแปลกๆ ไอแซคน่าจะอยู่ที่ซาลอนรู้จักหรือเปล่า เพคะ ดิฉันทราบ เพราะเป็นท่านที่รู้จักกันดีเพคะ ไปเรียกหน่วยแพทย์กลับไปแจ้งให้รู้ด้วย ที่เหลือฉันจัดการเอง รับทราบเพคะ รบกวนท่านลิสกับเอลิซาเบธซังจนได้ เลทิเซียเป็นอะไรหรือเปล่า ต้องขออภัยด้วยเพคะ แค่รู้สึกหนาวนิดหน่อย ไม่เป็นอะไรจริงๆเพคะ ไม่ได้ หน้ายังซีดอยู่เลย อยู่อย่างนี้ไปก่อน ไม่เป็นไร ดูเหมือนฝ่าบาทจะยังไม่ได้ทานข้าวซะด้วยสิ ดิฉัน เธอก็เป็นซะอย่างนี้เสมอเลยนะ เอ๊ะ อยู่เฉยๆเถอะน่า ทำตัวสบายๆก็พอแล้ว ถ้ามีอะไรค่อยๆบอกฉันก็ได้ จะเล่าเรื่องราวกับท่านริชไม่ได้ โลกที่นี่เป็นโลกของเกมโอโตเมะ ชาติก่อนฉันมีชีวิตอยู่อีกโลกหนึ่ง รู้ถึงเหตุการณ์ที่กำหนดไว้ การดำเนินเรื่องเช่นนี้มันไม่ถูกต้อง อนาคตต่อจากนี้ฉันไม่อาจจะรู้ได้อีกแล้ว อยากให้ท่านลิสมีความสุขยิ่งกว่าใครๆ ไม่ใช่คนที่ต้องแต่งงานทางการเมือง แต่อยากให้เป็นคนที่รักจากก้นบึ้งของหัวใจ หากเป็นเช่นนั้นทั้งฉันทั้งท่านลิชก็จะเป็นคนที่มีความสุขมากที่สุด ประกาศงานเลี้ยงน้ำชา ก็จบไปแล้วนะคะทุกคน เราอาจจะลงช้านะคะ เพราะว่าเราเรียนซัมเมอร์อยู่นะ แล้วก็มาทำช่วงวันหยุดเนี่ยแหละ มันก็ 2 หรือ 3 วันนะ มันก็ไม่ได้มากนะคะ ก็ได้ประมาณ 1 คลิปเนี่ยแหละ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจให้เราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะ บ๊ายบาย